สวัสดีค่ะแม่เหน่งช่องpoommanee baandinนะคะ ต้องรีบทำค่ะ 3 ข้อแนะนำค่ะ เมื่อผนังดินร้าวค่ะ ปกตินะคะ งานบ้านดินค่ะ ก็จะมีรอยร้าวเองแบบธรรมชาตินะคะ อยู่บ้างนะคะ เป็นบางหลังนะคะ ก็ ถ้าไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไร ถ้าเล็กน้อยค่ะ อันนี้สาเหตุการมาจากการฉาบค่ะ ฉาบภายในก็คือเราป้องกันฝุ่นนะคะ การฉาบภายนอกนี่ก็คือกันน้ำกันชื้น ถ้าฝนโดนโดยตรงก็จะเป็นเหมือนเนี่ยค่ะโรงเรียนก็สาเหตุมาจากการโดนฝนนะคะ ก่อนที่จะทำการฉาบใหม่ค่ะ เพื่อที่ยังไงคะ เพื่อเพิ่มเติมความแข็งแรงให้ผนังดินค่ะ ให้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ ต้องทำโดยวิธีไหนคะ เดี๋ยวทีมงานมิสเตอร์เคลแมนจะมาแบ่งปันวิธีการที่จะทำยังไงนะคะ ค่ะ รอติดตามชมค่ะ ค่ะขอบคุณทีมงานมิสเตอร์เคลแมนนะคะ ที่แบ่งปันคลิปการทำงานมาให้แม่เน่งนะคะ สรุปก็คือ 3 ข้อที่ว่าคือข้อที่ 1 ค่ะ ก็คือต้องกะเทาะค่ะ เราต้องกะเทาะดินฉาบเดิมๆค่ะ ที่แตกร้าวค่ะ ทั้งรอยร้าวเล็ก รอยแตกลายงาค่ะ รอยใหญ่ๆที่บวมที่พองที่หลุดที่ล่อนนะคะ ต้องกะเทาะพวกนี้ออกให้หมดค่ะ เหมือนกับเราระเบิดออกมาค่ะ เห็นไหมอย่างในภาพจะระเบิดออกมาค่ะ เอาเศษที่ติดอยู่ ออกมาให้หมดค่ะ ปกตินะคะ ถ้าเป็นงานบ้านปูนนะคะ งานแบบนี้ซ่อมแซมแบบนี้ก็เป็นงานใครคะ งานของช่างสีเนาะ ก่อนที่จะเข้ามาทำสีต่อ ลงสีโป๊ะสีก็ทำงานแบบนี้ค่ะ แต่บ้านดินก็ช่างบ้านดินนี่แหละค่ะ ทำเองทั้งหมดละค่ะ ค่ะ ข้อที่2ก็คือใช้ดินละเอียดค่ะ ผสมแล้วอุด รอยร้าวเข้าไปค่ะ เพื่อยังไงฮะ ประสานให้เข้ากัน หรือบางที่อาจจะปรับโดยใช้ น้ำยาประสานเข้าไป เพื่อให้เป็นเนื้อเดียวกันก็ได้ค่ะ ข้อที่3ค่ะ ก็คือ การฉาบครั้งที่2นี่คือการฉาบต้องใส่ ลวดกรงไก่ค่ะ ลวดที่บิดง่ายๆค่ะ เส้นเล็กๆค่ะ เอามาแปะที่ผนังดินค่ะ เพื่อทำหน้าที่อะไรคะ แทนเหล็กเสริมค่ะ เติมให้เต็มค่ะ ปรับให้เรียบยึดติดค่ะ แบบนี้ค่ะ โอกาสที่จะเกิดทีหลังก็จะไม่เยอะ เพราะว่าเราจะเสริมความแข็งแรงของเขาไปค่ะ เขาว่าวิธีซ่อมเนี่ยค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย อาจจะเป็นการ อัดปูนค่ะ ผสมเฉพาะด้านนอกค่ะ ผสมปูนเข้าไปแล้วเราก็มา top งานดินค่ะ top งานดินโดยบิ้วงานดินไปอีกทีหนึ่งอย่างนั้นก็ได้ค่ะ ก็จะแข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ป้องกันการเสียหายรอบสองนะคะ ค่ะ แม่เน่ง หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ หรือว่า มีเพื่อนฝูงที่อยากแนะนำก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้แม่เน่งมาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆ หรือว่าทัก inbox สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ